แบ็กนัท
ครับ
อ่า NaughtyBabeFinalEP แล้ววันนี้รู้สึกไงบ้าง
ใช่
อืม
ตื่นเต้นมากครับเนี่ยแบบตื่นเต้นมากๆเลยแบบใกล้ถึงเวลาแล้วอย่างเงี้ยครับผมก็แต่ถ้าให้พูดถึงคือมันเร็วมากๆเลยเนอะตั้งแต่แบบเหมือนวัน
อืม
ใช่ครับ
ที่เรามาที่ อี พี หนึ่งกันนะครับแล้วตอนนี้ก็เป็น
อืม
Final อี พี แล้วรู้สึกค่อนข้างเร็วมากๆเลยใจหายมากเลยครับ
อืม
ใช่รู้สึกยังแบบยังไม่อยากให้จบเลยครับแบบสองเดือนที่
ใช่ครับ
on air คือแบบไวมาก
ใช่แต่ก็ตื่นเต้น
อืม
อืม
มากๆครับแล้วก็ดีใจมากที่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 มาถึงวันนี้แล้วเงี้ยครับ
อืม
อืม
แต่เออ
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้เจอกับแฟนๆที่เออเยอะแยะมากมายเลยเธอทั้ง
ใช่
inter fan ทั้งไทยแฟนด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่าอยากบอกอะไรกับพวกเขาไหมตั้งแต่เขาเดินทางมากับเราตั้งแต่
ครับ
อี พี แรกจนถึง อี พี
ใช่ครับก็อยากจะบอกว่าแฟนๆทุกคนนะครับมีความสำคัญกับพวกเรามากๆเลยครับผมเป็นทั้งกำลังใจเป็นทั้งแบบแรง
ใช่ครับ
support ทำให้เรามีแรงที่จะแบบสู้ต่อไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีใจมากที่ทุกคนมาร่วมเดินทางด้วยกันเนอะแล้วก็ให้กำลังใจกันระหว่างทางนะครับผมทำให้เราแบบมีกำลังใจแบบมีแรงลุกขึ้นสู้แบบทุกวันอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่ครับก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยครับผมทั้งแฟนๆที่ไทยแล้วก็แฟนๆอินเตอร์ที่แบบร่วมเดินทางกับเรามาตั้งแต่
ใช่ครับ ครับ
อี พี แรก
อืม
จนวันเนี้ยก็
ใช่ครับ
อี พี สุดท้ายแล้วครับผมก็ทุกคนก็เดินทางมาจากต่างประเทศด้วยบางคนก็มาเพื่อที่จะมาดูกับพวกเราเนี่ยครับก็
อืม
ครับ
ดีใจมากๆที่วันนี้เราจะได้ดูด้วยกันครับ
อืม
ใช่ครับ
เหมือนเหมือนเราสองคนโตโตขึ้นไปกับตัวละครทั้งสองตัวนั้นด้วยไหมตั้งตั้งแต่แบบบางคนคือเขาตามเรามาตั้งแต่นิ่งเฮียอย่างเงี้ยคือพอมันมาเป็นดื้อเฮียเขาก็แบบรู้สึกประทับใจในตัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่ครับ
อืม
เหมือนเรารู้สึกว่าเราโตขึ้นมาพร้อมกับตัวละครนั้นเลยไหม
ครับ ครับก็จริงๆเราอยู่กับตัวละครนี้มานานมากๆนะค่อน
อืม
ผูกพันมาก
ประมาณแบบใช่สองถึงสามปีนะแล้วก็รู้สึกเติบโตมาด้วยกันเลยครับแล้วก็ตั้งแต่นิ่งเฮียมาดื้อเฮียเนอะตัวละครก็มีความเติบโตขึ้นในในในเนื้อเรื่องด้วยแล้วก็
ๆใช่ครับ
ในเรื่องของการแสดงด้วยอย่างเงี้ยครับก็ผูกพันกับตัวละครนี้มากๆครับแล้วก็มีความสำคัญแบบในชีวิตมากๆเลยก็ดีใจมากที่ได้รับบทเป็นเฮียอี้นะ
อืม
ใช่แล้วก็ค่อนข้างแบบใจหายเหมือนกันที่
อืม ใช่ครับ
วันนี้เราจะต้องแบบส่งเขากลับนิยายแบบจริงจังแล้วนะครับ
ใช่เคยส่งรอบหนึ่งนะตอนนิ่งเฮียนะแล้ว
อืม
อืมตอนนั้นยังร้องไห้อยู่เลย <chuckles> วันนี้ก็อาจจะร้องไห้อีกครับ
วันนี้แบบอีกรอบหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยใช่ครับก็แบบ ครับ
ใน Final อี พี อ่ะ
อืม
อ่าแฟนๆหลายคนจะได้เห็นอะไรในนั้นอ่ะ spoil นิดนึงได้ไหม
ก็จะได้เห็นบทสรุปของดื้อเฮียนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็จากตอนที่แล้วนะครับก็จะเป็นเหมือนกับว่าจะถึงงานแต่งงานแล้ว
อืม
ก็น้องนัทน้องคนเดียวเนี่ยก็จะมีแผนแบบหนีงานแต่ง
น้องเดียวจะหนี ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เฮียอี้จะยอมหรือไม่ยอมยังไงต้องรอติดตามดูนะครับผมจะบอกว่า อี พี สุดท้ายนี้มีทั้งแบบความอิ่มในหัวใจมากๆครับ
อืมแบบคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ครบรสแล้วก็จะกินใจทุกคนที่เข้ามาดูครับ
ใช่ครับ
มันจะมีน้ำตาไหมอ่ะ
อืม
เป็น
อาจจะมีน้ำตาทั้งความความสุขก็ได้นะครับอาจจะเป็นน้ำตาที่แบบที่ดีใจที่จะได้เห็นแบบพวกเขาอาจจะมีทั้งน้ำตาทั้งความดีใจแล้วก็ความซาบซึ้งอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวกลัวจะ
อืม อืมผมว่าเป็นน้ำตาแห่งความซาบซึ้งแล้วกันครับ
อะไร spoil ใช่ ใช่ครับ
อ่ เราใจฟูไหมวันนี้แฟนๆมาหาเราเยอะมาก
ใช่โหใจฟูมากครับเพราะว่าเหมือนทุกครั้งที่จะได้เจอกับแฟนคลับเนอะก็จะดีใจมากๆครับเพราะว่าเหมือนเหมือนทุกครั้งที่ได้เห็นเหมือนเขาก็รอเจอพวกเราวันนี้ก็จะได้เจอกับทุกๆคนนะครับก็ดีใจมากแล้วก็ได้ดู
โอ้โห ใช่
อี พี จบด้วยกันเนอะค่อนข้างจะพิเศษมากๆครับคืนนี้เนอะ
ใช่ครับก็คิดถึงบรรยากาศที่แบบ
ใช่
เราเห็นหน้าแบบแฟนๆแล้วแฟนๆก็ยิ้มให้เราอย่างเงี้ยครับแบบเราหัวเราะไปด้วยกันอย่างเงี้ยก็
ครับ
ดีใจที่เดี๋ยววันนี้เราจะได้มี moment นั้นด้วยกันอีกครั้งครับ
ใช่ แบบได้ดูกับคนที่เรารักเนอะแล้วก็ได้ดูกับคนที่รักเราพร้อมกันดีใจดีมากๆครับ
อืม
วันนี้มีกิจกรรมมีโชว์อะไรมาให้แฟนๆได้ดูบ้าง
อ๋อ พลาดไม่ได้แน่นอนนะครับผมก็จะมีโชว์แบบเอ่ออาจจะมีโชว์โอ
อืม <chuckles>
เอส ที นะครับผมของเรื่องนี้นะครับผมก็ให้แบบแฟนๆได้ฟังกันนะครับสด
อ่า ใช่ครับผม ก็เพลงพี่แม็กก็เพิ่งปล่อยไปด้วยครับผม
ๆใช่ครับผมฟังอยู่ใช่ไหมนะครับ
อ่า
ก็วันนี้ก็
วันนี้ก็
รอดูนะครับผมว่าจะได้ร้องหรือเปล่า
ครับ
ครับ
อยากให้ฝากถึงแฟนๆหน่อยละกันนะที่ติดตามเรามาทั้งทั้งสองคนตั้งแต่นิ่งเฮียจนถึงดื้อเฮีย
อืม ครับก็สักเอ่ออยากจะบอกว่ารักทุกคนมากๆรักแฟนๆมากๆครับขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาเนอะจากตั้งแต่อาจจะมาตั้งแต่ดื้อเฮียหรือมาตั้งแต่นิ่งเฮียหรือมาก่อนหน้านั้นนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่คอย
อืม
support มาตลอดนะครับแล้วก็อยากจะให้อยู่ด้วยกันไปเนอะเติบโตด้วยกันต่อไปอีกนะครับผมอยู่ด้วยกันนะไม่ไปไหนนะครับ
ใช่ครับก็อยากให้ครอบครัวฮาร์ดดิสของพวกเราจับมือกันแน่นๆแล้วก็
ครับ
เดินต่อไปกันเรื่อยๆเลยครับแบบคอยดูการเติบโตของนายกับพี่แม็กต่อไปอีกอืม
อ่าขอถามในอนาคต
ครับ ครับ
ครับ
จะมีผลงานอะไรออกมาคู่กันอีกไหม
อ๋อ
อืม
มีแน่นอนครับผมเพราะว่าหลังจากดื้อเฮียเรื่องนี้แล้วนะครับผมอีกเร็วๆนี้เลยนะครับก็จะเปิดกล้องนะครับผม Two Worlds นะครับโลกสองใบใจดวงเดียวนะครับผมกับทางกองทัพโปรดักชั่นนะครับ
ใช่ครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่แบบทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแล้วก็แบบทุกคนก็น่าจะรอคอยเหมือนกันครับ
ใช่ ครับ ครับผมเป็นซีรีส์แบบดราม่าแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
ใช่
มันพิมันพิเศษยังไงกับเราบ้างอันนี้
ก็พิเศษครับตรงที่ว่าเราก็จะเราก็ได้กลับมาเล่นคู่กันอีกเป็นเรื่องต่อไปนะครับผมแล้วก็ได้มีผลงานให้กับแฟนๆได้ดูกันนะครับผมแบบไม่ต้องรอนานอะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่ครับ
ก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ที่มีผลงานในต่อเลยอะไรเงี้ยครับ
แล้วตัวเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างเป็นแบบเป็นนิยายวายที่มีความแปลกใหม่ด้วยจะมีความแบบแฟนตาซีแบบ
ใช่ อ๋อใช่ใช่
เออ
โลกสองใบมีการข้ามโลกไปข้ามโลกมาเงี้ย
อืม ครับ
แล้วแบบตัวละครพวกเราก็ character ค่อนข้างน่าสนใจเลยครับอยากให้ทุกคนติดตาม
ครับ ครับ
พอจะบอก character นิดๆได้ไหมตัวว่ามันเป็นเป็นประมาณไหน
อืม
อ๋อก็จะเป็นใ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 นเรื่องนี้จะเป็นสองแต่ละคนจะมีสองบุคบุคคลครับจะมี
อ่า
อืม
สองแบบ character ก็จะมี ของของของตัวแม็กเนี่ยสองโลกเนี้ยก็จะมีทั้งจะเป็นแบบคนหนึ่งดำสนิทเลยอีกคนหนึ่งก็จะเป็นค่อนข้างแบบขาวขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยก็ต้องเล่นแบบเป็นสองบุคลิกที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ
อืม
อ่า
ของของน้องแม็กก็เช่นเดียวกัน
เหมือนมีตัวตนอยู่ในสองโลกโลกหนึ่งเป็นคนดีอีกโลกหนึ่งเป็นคนไม่ดีครับส่วนของนัทจะเป็นแบบหนุ่มจิตรกรครับผมอยู่บนชาวเขาเลยครับก็
ใช่ใช่ ครับ อ่า ครับ
อ๋อ
เขาจะวาดรูปเก่งมากอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ค่อนข้างจะจะมีเขาก็คือเป็นหนุ่มที่มีความสุขกับการใช้ชีวิตบนกับธรรมชาติอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับผมก็ต้องรอติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ
ได้ข่าวว่าเดือนหน้าเธอจะมี fan meet ต่างประเทศแล้ว
อ๋อใช่ครับผมก็
โอ้ยใช่ครับผม
จริงๆอ่าดีใจมากๆครับที่แบบอ่าแฟนชาวต่างชาตินะ inter fan นะครับผมให้ความสนใจกับดื้อเฮียมากๆนะครับ
ใช่ครับ
ก็
โดยเฉพาะแบบว่าประเทศญี่ปุ่นกับเกาหลีด้วยครับผมแบบว่าตอน
ครับ
on air ก็มีมีการพูดถึงว่าซีรีส์ดื้อเหี่ยของเราแบบขึ้นไปอยู่ ranking อันดับหนึ่งเลยอันนี้ต้องแบบขอบคุณแฟนๆชาวญี่ปุ่นเกาหลีมากๆครับ
ใช่ใช่ ครับ ก็มีการมีติดต่อมาให้จัด fan meeting ครับผมต่างประเทศก็หลายหลายประเทศแล้วก็ขอบคุณมากครับ
ใช่ครับก็เดี๋ยว
ใช่
ยังไงเดี๋ยวเรารอเจอกันได้เลยเดี๋ยวเราจะบินไปหาแฟนๆถึงที่นู่นเลยครับ
ครับ
เราเรามีเตรียมตัวอะไรบ้างไหม
อืม
เวลาไป fan meet ต่างประเทศใช่ไหมครับ
เออ
ใช่
ก็โอ้ก็
ความ
ไปเหมือนเหมือนเหมือนเราไปส่งความสุขครับไปกับเจอกับแฟนๆที่แบบเขาอยากเจอเราแล้วก็แบบได้ไปเจอกับทุกคนเนอะก็จะมีโชว์พิเศษครับแต่ละประเทศที่ผ่านมานะจะมีโชว์พิเศษต่างๆกันไปครับอย่างเช่นแบบไปประเทศนี้ก็จะมีการร้องเพลงของประเทศนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าใช่ ใช่ครับเหมือนเราก็อยากร้องเพลงที่แบบแฟนๆเขารู้จักกันอย่างดีแบบลองอยากร้องให้เขาฟังครับ
ใช่ ครับ ใช่ก็จะมีโชว์พิเศษแตกต่างกันไปอย่างเงี้ยครับ
และเออเรียกว่าเราก็คือทำการบ้านของแต่ละประเทศไปเลย
ใช่ ใช่
ใช่ครับผมมีแบบซ้อมเตรียมคำไว้พูดกับแฟนๆอะไรอย่างนี้ด้วยแบบแนะนำตัวอะไรต่างๆครับ
ใช่ครับผม อ่าใช่ครับ ใช่
ก็แบบอยากเข้าถึงเขาให้มากที่สุดครับผม
ครับ
อ่างั้นให้เราสองคนฝากหน่อยละกันติดตามเราได้จากที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ครับผม
อืม
ก็ฝากพวกเราด้วยนะครับผมฝากซีรีส์ดื้อเฮียก็หาว่าซนของพวกเราด้วยนะครับผมก็
ใช่ครับผม
วันนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วเนอะ
อืม
ก็จริงๆแล้วอยากจะให้ทุกคนนะครับผมได้รู้จักกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆนะครับก็สามารถดูย้อนหลังนะครับได้นะครับทางช่อง
ตลอดเลย
ใช่ทางช่อง YouTube Mandee Channel นะครับผมกับทางแอป iQIYI นะครับผมเป็นแบบ Uncut Version นะครับใครที่จะมีแบบคนที่อยากดูแบบรวดเดียวจบเนอะแบบว่าอีพีจบมาแล้วใช่
เนี่ย มีมีหลายคนเลยแบบคนรู้จักนัดหรือว่า
ครับ
พี่ๆหลายคนเขาก็พูดกันว่าแบบอ่ะรอซีรีส์ on จบก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาดูรวดเดียวเพราะว่ากลัวขาดตอนอย่างเงี้ยครับ
ครับ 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 ก็ฝากทุกคนนะครับผมว่าดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็เป็นยังไงก็บอกต่อกันนะครับผมจะได้ทุกพาทุกคนนะครับผมมารู้จักดื้อเฮียของพวกเรานะครับ
อืม ใช่ครับ พวกเราก็คาดหวังว่าแบบหลังจาก on จบไปก็แบบแฟนๆชาวดื้อก็อาจจะมากดดู rerun บ่อยๆหรือว่าใครที่ยังไม่เคยดูแล้วรอดูอยู่ก็อาจจะหลงกดเข้ามาดูอย่างเงี้ยครับก็พวกเราก็คาดหวังให้ทุกคน
ครับ
enjoy กับซีรีส์พวกเราครับไปดูกันเยอะๆเลย
ครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเรามาตลอดครับ
ได้ครับ
สุดท้ายที่อยากให้ฝาก
ครับ
เออเขาเรียกอะไรนะ เราได้อะไรจากความเป็นเฮียอี้แล้วก็คนเดียวในเรื่องนี้
ครับ
ทั้งหมดสองเดือนที่เราอยู่กับตัวละครนี้มาเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ครับก็อ่าที่ได้อยู่กับตัวละครนี้มานะครับผมจริงๆอยู่มานานมากๆนะแล้วก็ได้ on แล้วก็ในระยะเวลา on air ในสองเดือนที่ผ่านมานะครับก็ทำให้เรามีมีคนรู้จักมากขึ้นเนอะในฐานะแบบเฮียอี้เดินไปไหนบอกเฮ้ยคนนี้เฮียอี้นี่นาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อันนี้น้องคนเดียว
ก็ใช่ครับทำให้คนรู้จักมากขึ้นทำให้เราได้ ทำเฮียอี้เนี่ยทำให้แม็กมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นด้วยนะครับผมมีความโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยก็เป็นตัวละครที่สำคัญมากๆครับแบบมี มีความสำคัญกับชีวิตของแม็กมากๆด้วยครับก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นเฮียอี้เนอะอย่างที่บอกตอนแรกนะครับก็
ใช่
มีส่งผลกับกระทบกับชีวิตมากๆครับก็ดีใจที่ให้โอกาสต่างๆกับพวกเราด้วยครับ
อืมอืมอืม ส่วนของนัดก็แบบ น้องคนเดียวก็ให้อะไรนัดเยอะมากเหมือนกันครับแบบเราเติบโตขึ้นมาด้วยกันเลยอะตั้งแต่แบบตั้งแต่นิ่งเฮียคือคนเดียวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอดื้อเฮียก็มาเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนเหมือนเราก็ได้โตไปตามเขาในทุกๆการเติบโตไงครับแล้วเขาก็นำพาแต่แบบผู้คนดีๆนำพาโอกาสดีๆมาให้เรารู้จักก็เยอะมากๆนะครับก็
ครับ ใช่
เป็นตัวละครที่แบบนัดผูกพันมากๆเหมือนกันนะครับแบบแค่แค่คิดถึงเขาเราก็แบบ
ครับ
มันก็รู้สึกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
โอเคนะ